ดวงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางของความรุ่งเรืองของการที่ท่านจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ มีอำนาจมีบารมี มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามา ก็เปิดกว้างขึ้นมาของพี่น้องที่เกิดในหลายๆวันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางจุดบางปัญหาบางสถานการณ์ที่ยังต้องดูแลแก้ไขและก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะมีความผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจาก คนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้มีเรื่องยังวุ่นวุ่นไม่สบายใจ มีความคลุมเครือ การตัดสินใจอะไรปัญหาบางอย่างยังเลือกไม่ถูกนะครับท่านก็ต้องมีวิธีการจัดการมีแนวทางเพื่อที่จะหลุดพ้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ รายละเอียดต่างๆของดวง จะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเก้าดาบ สถานการณ์ของความเครียด ความกังวล ความวิตกในช่วงนี้ ชาววันอาทิตย์อาจจะเจอมากเป็นพิเศษนะครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเลยก็เป็นไปได้แต่ว่าเก็บมาคิดสะสมมานะครับ เป็นบรรยากาศที่รอบๆตัวเหตุการณ์บางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ท่านพลอยวิตกไปด้วย กังวลไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องแยกแยะจัดการอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรา อะไรที่มันหยุดนอกไปไกลๆจากตัวเราก็พยายามที่จะไม่เก็บมาคิดดีกว่านะครับ รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องใส่ใจดูแลในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสี่ถ้วย เรื่องของความใฝ่ฝัน ความหวัง ความคาดคิดนะครับ รวมทั้งความหงุดหงิดบางอย่างที่เกิดขึ้นมาจากความไม่สมหวัง เรื่องของความรักเรื่องของสิ่งที่ปรารถนารอคอยแล้วยังหลุดลอยไป อันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของท่านนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็น The Moon อันนี้ก็เป็นความคลุมเครือการตัดสินใจไม่ถูก มีปัญหาต้องเลือกต้องคิดต้องทำ แต่บางทีก็ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มก็ยิ่งลำบากใจนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ลองดูอยู่นิ่งๆ ตั้งสติให้มั่นคงเข้าไว้ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจ แล้วปัญหาที่ท่านเจอมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง แล้วท่านก็จะมีทางออกทางเดินต่อไปนะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เป็น The Fool นะครับ วันนี้มีแผนงานของการเดินทางทำกิจกรรมดีๆ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงพักผ่อนมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆส่วนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานมีการเดินทางด้วยนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินที่หมุนเข้ามาตลอด รายได้ก็ดีอยู่ แต่ว่ารายจ่ายยังเยอะ เรื่องของความรักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยในช่วงนี้นะครับ ก็ทำใจให้สบายๆ สร้างอะไรดีๆ เติมพลังใจให้กับตัวเองสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบนะครับ เรียนรู้เข้าใจศึกษา พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากจุดที่มันไม่ค่อยดีนะครับ มีความคิดมีความกังวลมีความหวาดกลัวตรงนั้นตรงนี้ มีความไม่สมหวังเข้ามาอยู่ได้หลายเรื่องนะครับ ค่อยๆแก้ค่อยๆผ่านพ้นไป แล้วท่านก็จะมีกิจกรรมดีๆเข้ามา มีส่วนที่เติมเต็มเข้ามาทำให้ท่านสามารถที่จะผ่านพ้นจากจุดที่ไม่ดีได้นะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องการงานเรื่องการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับ วันนี้แม้ว่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหา แต่ว่าท่านสามารถจัดการได้ ท่านมีความพร้อมที่จะเผชิญปัญหา เผชิญอุปสรรคและก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้โอกาสของสิ่งดีๆก็จะตามมาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น เรื่องของภาระพันธะนะครับเป็นแปดดาบ ข้อผูกมัด ข้อผูกพันบางเรื่องที่อาจจะยังมีปัญหาอยู่เรื่องงานบางอย่างที่ยังสะสางยังไม่เสร็จมีปัญหามีเรื่องต้องจัดการหรือไม่ก็อาจจะงานบางส่วนที่เรายังไม่พร้อมที่จะทำทำและลำบากใจในช่วงนี้นะครับเรื่องของภาระหนี้สินเรื่องของการเงินก็อาจจะยังมีปัญหาสะสมมาอยู่ในช่วงเวลานี้เรื่องของสุขภาพก็อาจจะยังมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงยังมีปลายที่มันเปิดขึ้นมา ให้พี่น้องชาววันจันทร์สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น สเตรงนะครับอันนี้คือความเข้มแข็งนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ชาววันจันทร์นี้ผ่านพ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาได้วันนี้ท่านมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มีความพร้อมที่จะแก้ไขที่จะจัดการปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็จะมีโอกาสดีมากขึ้นและโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีวันนี้รับบทบาทที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยเป็นคนที่พร้อมจะแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงได้ดีไม่น้อยหน้าไปกว่าท่านสุภาพบุรุษชาววันจันทร์นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นสิบ เหรียญนี้เรื่องของการเงินที่จะเติมเต็มเข้ามามีความสมบูรณ์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับคนที่รอคอยโอกาสก็ย่อมไม่พลาดสู้แล้วท่านจะพบกับความสำเร็จโอกาสของการเงินก็จะตามมารายได้ดีขึ้นการเจรจาการตกลงเรื่องของการเงินมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จมีรายได้เข้ามาเยอะๆมีกำไรมีผลประกอบการที่น่าพอใจเส้นทางของความรักก็มีโอกาสดีที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมีสายใยของความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสดีการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นมาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้ความมั่นคงรวมทั้งโอกาสด้านอื่นๆสิ่งดีๆที่จะตามมาโดยมีผู้ใหญ่ให้แนวทางที่ดีนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์พร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพแต่โอกาสของท่านในการที่จะผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปได้วันนี้เรื่องเด่นๆคือเรื่องของการเงินเรื่องที่ตามมาคือเรื่องของความรักมีโอกาสจะสมหวังรายรับรายได้ดีมากๆวันนี้ความรักมีสายใยครอบครัวมีความอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งมีโชคลาภมาจากผู้ใหญ่โดดเด่นคือเรื่องของการงานที่จะให้คำแนะนำแนวทางทิศทางที่ดีมีความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง การงาน การเงิน ความรัก ปัญหา อุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภ วาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ วันนี้มีนักปราชญ์มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีบุญวาสนา มีผู้ให้โอกาสคำแนะนำที่ดีๆ แล้วท่านก็มีทิศทางที่ดีมากขึ้นจนถึงโดดเด่นมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่พระสังฆราช วันนี้โดดเด่นนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาคนที่มีความรู้ความสามารถจะให้ทิศทางที่ดีๆแก่ท่านในเส้นทางของการงานหรือไม่ก็การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ วันนี้มีโอกาสดีที่ท่านจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แล้วก็จะเกิดความมั่นคงต่อไปในเส้นทางของการงานการเงินด้วยนะครับ คนที่รอคอยโอกาสจะสมหวัง การเรียนรู้การพัฒนาตัวเองจะส่งผลให้พี่น้องชาววันอังคารโดดเด่นขึ้นมามีความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งไม้เท้าโอกาสของการเริ่มต้นในเรื่องของการงานก็เปิดกว้างขึ้นมาสำหรับท่านที่รอคอยงานนะครับ ท่านมีแนวโน้มที่จะได้งานทำคนที่รอคอยโอกาสดีๆจังหวะดีๆการลงทุนใหม่ๆการทำสัญญาการเจรจาอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นก็จะเปิดเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นหนึ่งถ้วยนี่ก็เป็นบรรยากาศดีๆจิตใจที่ดีจิตใจที่มีความมั่นคงเป็นต่อนะครับผ่านพ้นอุปสรรคได้เจออะไรก็ไม่หวั่นไหวนะครับขึ้นอยู่กับบรรยากาศขึ้นอยู่กับตัวท่านเองจิตใจมีความพร้อมเรียนรู้เข้าใจแล้วก็เกิดความมั่นคงขึ้นมาต่อไปท่านก็จะมีอะไรดีๆตามมานะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภ วาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเดอะซันนะครับวันนี้โชคใหญ่ ดวงดีมากๆโอกาสดีมากๆในการที่พี่น้องชาววันอังคารจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาพบกับความสำเร็จพบกับความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของโอกาสความรักด้วยนะครับมีโชคใหญ่ๆกำลังจะหมุนเข้ามาในช่วงนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงผงของผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้ข้อแนะนำแนวทางทิศทางที่ดีรวมทั้งให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการงานการเงินมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมสร้างบรรยากาศที่ดีๆมีความมั่นใจมั่นคงต่อไปแล้วก็มีโอกาสดีมากๆที่จะได้รับความสำเร็จการงานดีขึ้นพลิกเปลี่ยนชีวิตได้น่าอัศจรรย์มีความรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีบารมีตามมาด้วยความมั่นคงเส้นทางของการเงินก็จะมีโอกาสดีมากๆที่จะได้รับเงินเข้ามาในช่วงนี้เงินจำนวนเยอะๆกำลังจะไหลเข้ามา รวมทั้งเรื่องของโอกาสความรักโชคลาภวาสนาสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีความรู้มีประสบการณ์มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ มีองค์ประกอบสำคัญสำคัญที่จะส่งให้ท่านประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานโดดเด่นขึ้นมารายได้ดีขึ้นแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็มีเยอะมีไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่ง เป็นเมจิเชียนนะครับก็ยังเป็นเรื่องของความเร้นลับของความมหัศจรรย์ของความรู้ความสามารถของประสบการณ์ที่สำคัญของพี่น้องชาววันพุธด้วยนะครับซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของการงานการสร้างชื่อเสียงการมีโอกาสดีๆในการที่จะทำงานประสบผลสำเร็จการถ่ายทอดความรู้เป็นนักวิชาการเป็นศิลปินเป็นคนที่มีความอิสระของตัวเองชอบที่จะทำอะไรตามใจตัวเองในช่วงเวลานี้นะครับเส้นทางของการเงินก็มีโอกาสดีในการที่จะได้เงินเข้ามาเยอะๆแต่มองไปที่รายจ่ายก็เยอะไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนประเด็นความรักก็อาจจะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างมองอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าไม้เท้านะครับเรื่องของความไม่ลงตัวความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทก็เป็นอะไรที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับชาววันพุธด้วยต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันพุธครับวันนี้รู้ตัวว่าใจร้อนก็ต้องทำอะไรให้มันใจเย็นๆลงไปเหตุผลมีพอเพียงแล้วก็ลดความขัดแย้งลดการปะทะในเรื่องของความคิดลงไปเพื่อโอกาสที่ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นสิบ ไม้สิบดาบนะครับเรื่องของสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพุธควรระวังเรื่องของสุขภาพนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมามากน้อยก็ดูแลดีกว่านะครับไม่ควรจะเจอดีกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสิบ ถ้วยนะครับนี่สิบถ้วยคือเรื่องของความสมหวังโชคลาภสิ่งดีๆโอกาสดีๆมีความสำเร็จมีการเติมเต็มเข้ามาแบบเต็มที่ในช่วงนี้นะครับจะได้รับโอกาสดีๆมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ มีงานเลี้ยงมีคนมาแสดงความชื่นชมยินดีจำนวนเยอะๆด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองพร้อมที่จะประสบผลสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีโอกาสดีในการที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยแต่รายจ่ายก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับวันนี้ใจคอต้องหนักแน่นมั่นคงใจเย็นๆนะครับเพราะว่าดวงของความขัดแย้งยังมีเยอะนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ควรใส่ใจระมัดระวังโอกาสทิศทางแนวทางของท่านมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นมีโชคมีลาภมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะไม่ว่างานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์งานเสริมทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับคนที่รอคอยงานก็มีโอกาสของการงานตามมาแต่ว่าปัญหาก็ยังมีการแก้ไขการจัดการก็ควรที่จะมีความระมัดระวังด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสองเหรียญเรื่องของรายรับการเงินมีรายรับนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เพียงแต่ว่ารายจ่ายก็มีนะครับท่านจะต้องจัดการบริหารบางทีได้มาแล้วต้องเอาไปจ่ายตรงนั้นตรงนี้แบบแบบแบบว่าต้องพลวันนิดหนึ่งนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับการจัดการของพี่น้องชาววันพฤหัสบดีด้วยในเรื่องของการเงินนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเก้าไม้เท้า เรื่องของงานนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้งานเยอะไม่ว่างานประจำงานจรก็เสริมเข้ามางานหลักมีอยู่แล้วได้รับมอบหมายให้ทำได้มีคำสั่งเกี่ยวกับการงานลงมาเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับรวมทั้งคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีงานเข้ามาแบบหลายๆงานก็ต้องจัดการแยกแยะเวลาบริหารเวลาเพื่อให้งานของท่านมีความสำเร็จต่อไปนะครับบางคนก็อาจจะมีความเหนื่อยนิดนึงนะครับเพิ่มเข้ามางานเยอะเหนื่อยเยอะนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานจะมีงานทำนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นราชาดาบเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาจจะมีผู้ใหญ่ทำความลำบากใจให้กับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสติปัญญาการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแบบมั่นคงใจเย็นๆหนักแน่นมีเหตุมีผลก็จะทำให้ท่านสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะเจอปัญหาไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องอะไรนะครับยึดเหตุผลและก็สติปัญญาดีๆแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นหกเหรียญนะครับวันนี้เงินสะพัดโชคลาภดีรายได้ดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายยังมีตลอดในช่วงนี้นะครับได้มาจ่ายไปการบริหารเงินก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของท่านนะครับบริหารโชคลาภรับมาจ่ายไปทำแล้วสบายใจนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้เส้นทางของการงานวันนี้งานเยอะนะครับคนที่รอคอยงานจะมีงานทำไม่ว่างานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์งานเสริมเข้ามาแบบหลายทิศทางทีเดียวนะครับงานของท่านก็จะต้องแยกแยะจัดการบริหารบางส่วนก็อาจจะมีความเหนื่อยความล้าในการทำงานบ้างนะครับก็อดทนนิดหนึ่งเพราะว่างานมาเยอะในช่วงนี้การเงินก็มีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แต่ว่ารายจ่ายยังเยอะก็บริหารจัดการดีๆรวมทั้งท่านมีแนวทางทิศทางของการจ่ายเงินเป็นสะพานของการเงินได้มาจ่ายไปสร้างบุญสร้างกุศลเยอะแยะไปหมดในช่วงเวลานี้นะครับมีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ ค่อยๆแก้ไขใจเย็นๆ ท่านมีการคลี่คลายที่ดีขึ้นสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับแนวโน้มทิศทางก็จะดีขึ้นงานเงินทุกอย่างก็แนวทางมันจะเปิดขึ้นมาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างต้องแก้ไขแบบมี ความหวังนะครับว่าท่านจะต้องพบสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นหกดาบนะครับหกดาบคือการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงปัญหา อย่างที่เกริ่นไว้นะครับวันนี้งานก็จะดีขึ้นสำหรับคนที่เจอปัญหาอุปสรรคเรื่องของการงานขาดสภาพที่ดีไม่มีความรุ่งเรืองหรือไม่ก็ตกงานอยู่ก่อนหน้านี้นะครับท่านมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจะมีงานทำมีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็ย้ายงานรอคอยงานจะสมหวังมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเส้นทางของการเงินก็จะดีตามมาด้วยรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจแก้ไขปัญหาของการเงินได้ภาระหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงก็จะค่อยๆคลี่คลายมีทางออกที่ดีกว่าเดิมนะครับส่วนเรื่องของความรักก็ต้องใจเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาความผิดพลาดจากอดีตกลับมาเข้าใจกันได้ในช่วงนี้สุขภาพก็ต้องรอคอยดูแลรักษาค่อยๆฟื้นฟูนะครับจะใจร้อนไม่ได้นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวท่านก็จะมีโอกาสดีขึ้น ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ เป็น เก้าเหรียญนะครับวันนี้มีการเงินเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้โดดเด่นมากนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีงานทำมีรายรับของตัวเองมีความสุขกับตัวเองด้วยในช่วงเวลานี้นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับมีงานมีเงินมีความสำเร็จตามมาดีมากๆนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสี่ดาบเรื่องของการรอคอยนะครับวันนี้สุขภาพก็ยังเป็นส่วนที่ดูแลแก้ไขฟื้นฟูสุขภาพอะไรที่ยังมีปัญหาก็ต้องใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับโอกาสยังมีโอกาสยังดีในการที่จะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเป็นหก ถ้วยนะครับวันนี้มีโอกาสดีมากๆในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักเป็นความสำเร็จต่างๆคนที่รอคอยโอกาสจะได้รับนะครับงานก็จะหมุนเข้ามาตลอดการเงินดีขึ้นเงินบางส่วนที่ท่านคิดว่าจะไม่ได้แต่มีโอกาสที่จะได้มาในช่วงเวลานี้ความรักก็จะแก้ไขปัญหาคนที่รอคอยความรักไม่ว่าจะจากกันนานอย่างไรก็ตามมีโอกาสสูงที่จะย้อนกลับมาในช่วงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เติมเต็มเข้ามาสำหรับคนที่มีปัญหาแก้ไขปัญหาได้และรอคอยโอกาสก็จะมีความหวังมีความสำเร็จด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงปัญหาเป็นโอกาสแบบค่อยเป็นค่อยไปการงานการเงินความรักสุขภาพอะไรที่มันแย่ๆก่อนหน้านี้วันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นงานมาเงินมีความรักเริ่มดีขึ้นสุขภาพก็เริ่มดีขึ้นนะครับสุภาพสตรีวันนี้โดดเด่นมากนะครับชาววันศุกร์มีงานมีเงินมีความมั่นใจในตัวเองมากๆด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสโชคลาภต่างๆก็กำลังจะหมุนเข้ามาคนที่รอคอยจะมีความสมหวังมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้งานโดดเด่นขึ้นมามีโอกาสดีมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีโอกาสที่จะก้าวไปพบอะไรใหม่ๆดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสิบไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสการงานวันนี้คนทำงานประจำก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้นจะได้รับผิดชอบบริหารงานที่มีความสำคัญสำคัญเข้ามาทำให้เกิดความรุ่งเรืองในเรื่องของอาชีพการงานตำแหน่งงานดีเยี่ยมในช่วงเวลานี้ นี่เป็นส่วนที่เป็นจุดเด่นมากๆนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเจ็ดเหรียญเรื่องของการเงินนะครับวันนี้เงินมารายจ่ายมีการจัดการการบริหารการเฝ้ามองการจัดการบริหารของการเงินด้วยความละเอียดความรอบคอบก็จะทำให้ท่านได้มีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการเงินนะครับการลงทุนการซื้อการจัดการบริหารการเงินก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ดีสำหรับท่านในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามไม้เท้าเรื่องของโอกาสดีมีจังหวะวงจรชีวิตที่สำคัญเข้ามาในช่วงเวลานี้งานก็จะโดดเด่นขึ้นมาการตกลงการก้าวไปข้างหน้าเพื่อโอกาสของความมั่นคงต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาการเจรจาการทำธุรกิจร่วมกันรวมทั้งเปิดเส้นทางใหม่ๆของท่านการศึกษาเตรียมต่อเพิ่มเติมก็เป็นจุดที่โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสของการเดินทางไปพบปะลูกค้าไปคุยกันไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยเส้นทางของการเงินก็จะดีตามมารายได้หมุนเข้ามาตลอดการลงทุนการมีผลประกอบการที่ดีมีกำไรจากธุรกิจการงานก็จะตามเข้ามาเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะได้คุยกันเข้าใจกันได้ในช่วงต่อจากนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับเรื่องของความพอใจไม่พอใจก็เป็นเรื่องของความเครียดทางอารมณ์จิตใจมากกว่านะครับเพราะว่าในสิ่งที่ท่านได้รับนะครับบางทีก็อาจจะมีคุณค่าไม่น้อยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับมุมมองวิธีคิดและก็การจัดการของตัวท่านเฉพาะบุคคลด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการงานโดดเด่นขึ้นมามากๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นงานการสะสางงานการที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามามีโอกาสดีในเรื่องของตำแหน่งการที่มีโอกาสดีในเรื่องของธุรกิจการงานที่จะตามเข้ามาไม่ว่างานประจำงานจรหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยลงทุนและก็บริหารด้วยความละเอียดรอบคอบต่อไปเส้นทางของความรักก็มีแนวโน้มที่ดีๆในการที่จะได้ตกลงกันคุยกันเข้าใจกันได้สำหรับคนที่ท่านรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพบางด้านก็ยังเป็นเรื่องของการรอคอยความไม่สมหวังการที่เราจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้หงุดหงิดรำคาญใจก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ผสมผสานอยู่ในวงจรชีวิตของชาววันเสาร์นะครับก็ต้องแยกแยะใจเย็นๆศึกษารายละเอียดต่างๆเพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปในเรื่องที่พอใจหรือไม่พอใจนั้นนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ